ค่ะพานพุ่ม ของคุณโตนะคะ เชียงใหม่ค่ะ คุณโตสั่งไว้นะคะ3สีนะคะ สีแดง สีฟ้า สีเขียวนะคะ พุ่มนี้ของคุณโตนะคะ 25,000 นะคะ อันนี้มิกกี้จัดสวยเต็มนะคะ สีแบบนี้ข้างล่างสีแดง มิกกี้เคยจัดมาบ้างแล้ว แต่ไม่เคยใส่ดอกไม้3สีนะคะ อันนี้ของคุณโตเป็นพุ่มแรกนะคะ ที่มิกกี้ภูมิใจที่จะจัดให้นะคะ จัดอย่างเต็มความสามารถและเต็มฝีมือในความสวยนะคะ อันนี้ก็ยอดนะคะ กุหลาบสีฟ้าไปทางอมน้ำเงินนะคะ อันนี้คือพุ่มเครื่องทองน้อยนะคะ พุ่มที่โตที่สุดนะคะ อันนี้ สวยนะคะ คือชั้นล่างเนี่ยจะเป็นแบงค์สีแดงนะคะ อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบงค์50สีฟ้าตามด้วยสีเขียวนะคะ แบงค์20 แล้วก็บนยอดก็จะมีแบงค์ร้อยนะคะ แล้วก็ได้จัดทำตารางเงินแต่ละชั้นแต่ละชั้นไว้ให้แล้วว่าแบงค์ร้อยชั้นนี้กี่ใบ นะคะ คูณเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดนี้ครบ 25,000 นะคะ เป๊ะๆนะคะ ความสวยไม่ต้องพูดถึงนะคะ มิกกี้ชอบมากเลยค่ะ คือเราใช้กุหลาบ3สีเป็นหลักนะคะ คือสีฟ้าออกน้ำเงินนะคะ สีชมพูหวานแหววนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ อันนี้ เงินที่เรา ทำให้ขึ้นพุ่มเป็นพุ่มทรงเจดีย์นะคะ อันนี้จะบอกว่าทุกๆช่องนะคะ ดูงานนะคะ ไม่มีการแหว่งนะคะ เงินจะครบทุกช่องนะคะ เป็นตาสับปะรด นะคะ อันนี้จะค่อนข้างสวยงามนะคะ ให้คุณโตดูนะคะ ด้วยความภาคภูมิใจของทีมงานของมิกกี้ ที่รังสรรค์พุ่มกฐินทรงเจดีย์ อันนี้คุณโตคาดว่าคุณโตจะไปใช้ในงานผ้าป่า จะไปถวายวัดใดก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของทีมงานและความภาคภูมิใจของคุณโต อย่าลืมอัดวิดีโอถ่ายรูปลงเฟซนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้อุ้มพุ่มกฐินงดงามแสนงดงามนี้ ไปถวายพระคุณเจ้านะคะ ไปวัดใดบอกบ้างนะคะ จะเข้าไปชมนะคะ อันนี้ก็ สวยสดงดงามนะคะ อันนี้มิกกี้ก็แบบ ตั้งใจนะคะ ปักดอกกุหลาบ นะคะ แล้วก็ดอกเดซี่ แล้วก็มีดอกหลายชนิดนะคะ ความสวยความงดงาม นะคะ อีกไม่นานก็จะส่งมอบนะคะ แล้วก็มีอีกพุ่มหนึ่งคือพุ่มสีเขียว เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วมิกกี้จะถ่ายวิดีโอส่งให้คุณโตนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณโตด้วยนะคะ สาธุค่ะ